สวัสดีครับผม วันนี้มาพบผมเหมือนเคยนะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเสนอเมนูครับ กุ้งผัดบรอกโคลีครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าเราทำกันยังไงบ้าง แล้วก็ วัตถุดิบที่เราใช้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสนุกกับการทำกับข้าวกันครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะห่อไปกินทำงานด้วยครับผม นี่นะครับ ในส่วนของวัตถุดิบนะครับ เราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ บรอกโคลีครับ กุ้งครับ กุ้งแกะผ่าหลังนะครับ ซอสฝาเขียวครับผม กระเทียมสับครับ ผงปรุงรสครับผม น้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำมันหอย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดกันนะครับ ว่าเราผัดกันยังไงบ้างครับ ไปกันเลยครับผม พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ตั้งเออตั้งกระทะใส่น้ำมันไปเลยครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ใส่กุ้งลงไปเลยครับ รอจนกุ้งเริ่มตึงๆหน่อยๆก็ ใส่บรอกโคลีลงไปเลยครับ ปรุงรสชาติเลยครับผม ซอสฝาเขียวครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยครับ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่านิดนึงครับ โอเคครับ พอทุกอย่างสุกเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเรา ชิมรสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันนะครับผม นี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบรอกโคลีผัดกุ้งครับ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ สีสันสวยๆเลย กุ้งเยอะกว่าผักอีกครับ เดี๋ยวเราไปถึงขั้นตอนการชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวห่อไปกินทำงานนะครับผม อืมน่ากินเลยครับผม เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการชิมนะครับว่า ตัวรสชาติของ กุ้งผัดบรอกโคลีเราอะรสชาติจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวขอชิมตัวบรอกโคลีกันเลยครับบรอกโคลีชิมก่อน อร่อยมาก ทำง่ายๆครับ ซอสฝาเขียวสองช้อน ซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลทราย นิดนึง อร่อยแล้วครับ เด็กๆกินได้ฮะ เช้าๆอย่างนี้ครับ ทำให้เด็กกินในโรงเรียนครับ ชิวๆเลยครับแป๊บเดียว ไม่ถึง ห้านาทีได้กิน เดี๋ยววันนี้จะห่อไปกินทำงานด้วยแล้วก็ ให้แฟนไปกินทำงานด้วยครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับว่าพวกผมผมจะทำอะไรอีกนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับผม